สวัสดีค่ะเนะสัตตะนะคะ ในคลิปนี้เนก็มาทำอาหารเช้า มื้อแรกก่อนอาหารมื้ออื่นๆของเนก็คือเอนไซม์นั่นเองค่ะ การเติมเอนไซม์ในทุกๆเช้านะคะ มีข้อดีก็คือว่าเราจะได้เขาเรียกว่าเตรียมพร้อมร่างกายในเรื่องของการกระบวนการการเผาผลาญกระบวนการการดูดซึมสารอาหารนะคะ และอันนี้ก็เป็นอาหารเช้าของเนขาดไม่ได้เลยก็คือกล้วยน้ำว้าเนจะใช้กล้วยน้ำว้าที่สุกนะคะ เพื่อแทนน้ำตาลค่ะ แล้วก็อันข้างบนนั้นคือสาลี่ สาลี่นี่ได้มาจากน้องนกที่แบบ ไปไหว้มาแล้วก็เลยมีสาลี่มาฝากนะคะก็นี้ก็เลยเอาสาลี่มาเป็นอาหารเช้าของเนะด้วย แล้วก็มีบรอกโคลี่นะคะ บรอกโคลี่เนะไปซื้อมาเมื่อวาน ซึ่งบรอกโคลี่เนี่ย ทานแล้วมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะการทานดิบนะ เมื่อก่อนเนี่ยเนะเป็นคนที่ชอบกินผักผลไม้ แต่ว่ายังไม่รู้วิธีการปั่นก็จะทานผักผลไม้แบบชนิดเม็ดนะคะ เป็นแบบแคปซูลแล้วก็เป็นแบบอัดเม็ด ซึ่งราคาก็ค่อนข้างสูงเนาะ แต่ตอนนี้ก็คือมากินแบบนี้ก็ประหยัดดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้ใส่บีบมะนาวลงไปเพื่อให้เกิดความเปรี้ยวสักนิดนึงนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย เนะเป็นคนที่ทานผักผลไม้เป็นแบบแคปซูลอะ เช้า2ก่อนนอน2บางทีก็วันละเป็น10เม็ดนะคะ เพราะจริงๆแล้วในแต่ละวันเนี่ยเราจะต้องอันนี้มะขามป้อมนะคะ เราจะต้องทานผัก ให้ได้อย่างน้อยๆเนี่ยประมาณ ครึ่งหนึ่งของอาหารที่เราทานนะเพื่อนๆ ก็เฉลี่ยก็คือวันหนึ่งประมาณเกือบครึ่งกิโลนะคะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเราทานไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะคะ เนก็เลยใช้วิธีทานเป็นแบบแคปซูลเอาเนาะ แต่ว่าทีเนี้ยของ Unicity อ่ะบังเอิญว่าเขาบริษัทเขาเลิกขายที่จันทบุรีนะ เนก็เลยไม่มีที่หาซื้อผักผลไม้อัดเม็ด เนก็เลยต้องมาทำผักปั่นกินเองแบบนี้เพราะว่าคืออันนี้เป็นเกลือดำนะคะ สีเนี้ยดำแล้วเวลาทานเนี่ยเนจะมึนทุกทีเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้เข้มข้นนะ สีดำเนี่ยค่า pH 12 เขาจะเข้มมาก แต่ถ้าเป็นสีชมพูอ่ะเขาก็จะ เข้มน้อยลงมานิดนึง เพราะว่าในสีชมพูอ่ะเขาก็จะมีมหาหิงกับตีพลาผสมไปด้วยเนาะที่อินเดียก็ทำนะคะ ซึ่งนี้จะมี2สูตร แต่สูตรนี้คือสูตรที่แบบเข้มจัดเลยค่ะ ในทานทีไรเนี่ยจะมึนตึ๊บๆ แต่ก็ทานแต่น้อยๆนะคะ พยายามทานให้ได้ทุกวัน เพื่อให้เขาช่วยขับพิษออกจากตับ ค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็ อาการมึน อาการรู้สึกไม่สบาย เวลาที่ทานบางอย่างเนี่ยไม่ได้แปลว่าของเขาไม่ดีนะ เพราะว่าในทุกๆการที่เราเปลี่ยนแปลงนะคะเพื่อนๆ อันนี้มะเขือพวง มะเขือพวงนี่กินดิบก็ได้กินสุกก็ได้นะคะ ในเวลากินข้าวนี่ขาดมะเขือพวงไม่ค่อยได้เหมือนกัน มะเขือพวงเนี่ย มีสารอาหารที่ไป รักษาเกี่ยวกับเรื่องของโรคเบาหวานด้วยนะ สำหรับคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยทานมะเขือพวงทุกวันจะดีมากๆเลยค่ะ มะเขือพวงแล้วก็กระเจี๊ยบเขียวเนี่ยนะคะ เขาสกัดเอามาเป็นอาหารเสริมรักษาคนเป็นเบาหวานนะคะ เราก็ทานแบบนี้ทุกวัน ซึ่งถ้าเราทานผักได้ทุกวันแบบนี้มันเป็นการช่วยซับพิษด้วย และอีกอย่างหนึ่งมันเป็นการสร้างเอนไซม์ ซึ่งเอนไซม์เนี่ยนะคะจะทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรง เพราะว่าร่างกายเนี่ยเขาได้รับสารอาหารที่เรียกว่าเอนไซม์เนี่ยเขาจะเอาไปในกระบวนการการเผาผลาญ กระบวนการการย่อย รวมถึงการช่วยในการ ดูดซึมด้วยเนาะ ถ้าเอนไซม์เรามีจำนวนมากพอนะคะ ร่างกายเราเนี่ยก็จะไม่อ้วนง่าย ไม่ป่วยง่าย ไม่เป็นโรคง่าย คนที่ทานผักพืชเยอะๆนะคะ ทานให้ได้ครึ่งหนึ่งของอาหารอื่นๆที่เราทานเนี่ย พวกนี้จะไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยง่าย เราสังเกตคนสมัยโบราณเนาะ เขาจะกินผักตลอดเวลาเนี่ยเห็น คนแก่ๆนะบางทีเนี่ยไปเขาก็จะกินผักต้ม เคี้ยวผักต้ม กินปลาต้ม กินผักน้ำพริก ชีวิตเขาก็ไม่ได้กินอย่างอื่นแบบในสมัยปัจจุบันที่เรากินอะไรกันนะก็ไม่รู้เน้นไปทางแป้งอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเราเน้นผักเน้นพืชเนี่ย อาการเจ็บอาการป่วยเราก็จะไม่ค่อยมีเยอะ นะคะ ก็ อยากรณรงค์ให้เพื่อนๆ มื้อแรกนะคะ ควรจะเป็นมื้อของเอนไซม์ก็คือผักพืช ถ้าเคี้ยวไม่ไหวการเคี้ยวเนี่ยมันดีตรงที่ว่าพอ น้ำลายเขาไปสัมผัสกับ ในตัวผักตัวพืชเนี่ย มันจะเกิดการย่อยเนาะ น้ำลายเขาจะไปย่อยเอนไซม์ พอไปย่อยแล้วมันจะกลายเป็นกรดอะมิโนเล็กๆ ซึ่งร่างกายก็จะดูดซึมเอานำไปใช้ได้ ก็คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ
อย่าลืมเติมเอนไซม์ในทุกๆเช้านะคะ ขอให้ทุกคนนะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ มีชีวิตที่มีชีวา หมอที่ดีที่สุดคือตัวเราค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ